ต้องอยู่กับกูชีกู
<coughs>
ไม่รู้จะตัด
โอนตังมาอย่างร้อยหนึ่งอะ
โอนนานแล้ว
อย่าอย่าอย่าโอ๊ะ
ถ้าไม่เห็นถ้ามีสลิปก็ให้กูมาสองร้อย
ไม่เกี่ยว
ดีแต่จะทวงตังค์เถอะ
สวัสดีเออสวัสดีค่ะ
มาสว
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมเปิล มาแล้ว สวัสดีค่ะน้องแอมใช่ไหมชื่อแอมใช่ไหมสวัสดีค่ะ อันนี้คือนุ่ม slow มากๆเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้อัปเดตใน YouTube เลยนะคะ อาจจะ อัปเดตแล้วนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ายังไม่ได้มา ไลฟ์สดนานเลยนะคะ นานไหมนานแหละ อยากได้แต่หนูมีของแท้เกือบทุกแบบที่ร้านพี่แล้วอ่ะ อืม <coughs> ใช่ใช่สวัสดีค่ะ แต่อยากได้ช้าง ช้างตัวไหนอะ ตอนนี้ร้านพี่มีช้างด้วยเหรอ มีแต่ช้างลินนี่อ่ะ อันนี้คือเนื้อมันก็ค่อนข้างดีมากๆนะคะ คือสีมันเคลือบจริง แต่ว่าเนื้อน้องดีมาก ไม่ได้แบบว่าเป็นสีเคลือบแบบอะไรขนาดนั้นนะ ชื่อแอมค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัทนิชา สวัสดีค่ะ อันนี้คือมาเยอะนะ มาเยอะแล้วก็มีคน มีคนเอาไป ยี่สิบ ชิ้นแล้วนะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้ อันนี้ตอนแรกเข้ามา ห้าสิบ ชิ้น ก็เอาไป ยี่สิบ ชิ้น ก็จะเหลือ สามสิบ กว่าชิ้นนะคะ แต่ก็ออกไปบ้างแล้วนะ ใน ใน Shopee นะคะ เพราะว่าลงขายใน Shopee นะ มาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ บางแผ่นบูมหมดแล้วค่ะ บางแผ่นบูมหมดแล้วนะ แล้วก็จะมีน้องไดโนเสาร์ตรงนี้นะคะ อันนี้เอ่อราคาถูกมากๆนะคะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะ ก็จะได้ของแท้ไปบีบเลยนะคะ แพ็กเกจน้องจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าแพ็กเกจน้องจะไม่สวยหน่อยนะ กาวน้องจะไม่แน่นนะคะ เออ สี เอ่อ ขาไก่สีเดิมยังมีอยู่ค่ะ ยังมีอยู่ นู่น ขาไก่สีเดิมก็มีไม่เยอะแล้วนะคะ มีไม่เยอะแล้ว แล้วก็ นอกจากไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นบันน้องหมานะคะ บันหมา อันนี้ทำโรงงานเดียวกันกับพูนิมารุ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายก่อนนะคะ อันนี้ทำโรงงานเดียวกันกับพูนิมารุนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจน้องก็จะไม่สวยเนาะ เพราะว่าน้องเป็น เอ่อ ของแบบค่อนข้างหลุดโรงงานนะคะ ขาไก่สายลุ้งจะแพงกว่าขาไก่สีปกติค่ะ สิบบาท แพงกว่า สิบบาท อืม เห็นเม้นต์หนูไหม เห็นค่ะน้อง น้องแตงกวาเห็นนะ พิมพ์มาใหม่ก็ได้ค่ะ ถ้าพี่ไม่ได้ตอบแชท เอ่อ ตอบไลน์ใคร เอ้ย ไม่ใช่ตอบเม้นต์ใครนะคะ อันนี้ทำโรงงานเดียวกันกับภูนิมารุนะคะ จะเป็น texture แบบขนมปังแบบนี้เลยนะ แล้วก็คืองานดีมาก แล้วก็นุ่ม slow มากๆนะคะ อันนี้ก็ สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะ ได้เนื้อแท้แบบหนึบหนับแบบนี้ไปบีบเลยนะคะ อืม เอ่อ ขาไก่สีรุ้ง หนึ่งร้อย บาทค่ะ จะแพงกว่าขาไก่สีธรรมดา สิบ บาทนะ จะแพงกว่าขาไก่ธรรมดา สิบ บาทนะคะ แต่ว่าน้องสวยมากๆนะคะ น้องสวยมากๆ อืม
เขาไม่ล็อกห้อง
ขอดูแกะหน่อยได้เลย แกะจะ เอ่อ พี่จะขายเป็นเซตนะคะ น้อง น้องโฟก พี่จะขายเป็นเซต เพราะว่าน้องมีแค่เซตเดียวนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีเหลืองนีออนแบบสวยมากๆนะ อืม แบบสวยแบบสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้ จะขายเป็นเซต แต่ว่าจะเซตละเท่าไหร่เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าน้อง คือตรงนี้น้องจะไม่เคลือบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบสีแตกตรงหน้าน้องนะคะ สีแตกนิดหน่อย เพราะว่าสีน้องอ่ะ ตรงหน้าเป็นสีเคลือบนะ อ่า ก็ถ้าน้องโฟกอยากได้ เดี๋ยวพี่จะลง Shopee หรือไม่ก็ไปลงให้ก่อนใน ไอ จี นะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้คิดราคา แล้วก็ยังไม่ได้แบบว่าถ่ายรูปเลยนะคะ ของหนูแพ็คตอนไหน เออเดี๋ยวพี่จะแพ็คให้ค่ะ แล้วก็ส่งพรุ่งนี้ทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะคุณตูน อ่า แล้วพี่ได้กำไรกี่บาท ได้กำไรแบบเป็นแสนเลยค่ะ กำไรอะ <chuckles> แสนสาหัสจริงๆ กำไรเป็นแสนสาหัสเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาเกือบ ยี่สิบ ชิ้นเลย ล็อตนี้เข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าน้องก็มีตำหนินะ อันนี้แบบว่า เอ่อ บอกไว้ก่อน น้องเป็นมือหนึ่งนะคะ เป็นมือหนึ่ง แต่ว่าน้องมีตำหนิให้ดูแพ็กเกจน้อง แพ็กเกจน้องคือเรียบสวยมากๆนะคะ แต่ว่าน้องจะมีตำหนิตามโรง เอ่อ เป็นเพราะโรงงานแล้วก็ตามกาลเวลานะคะ เพราะว่าเนื้อน้องคือแบบนุ่มมากๆ อันนี้ของแม่ค้าเองนะ คือบีบจนแบบ เออ แตกระแหงแล้วนะคะ เนี่ย เนื้อน้องคือนุ่มมากๆนะคะ น้องเป็นของแท้มีลายเส้นเป็นของแองจี้นะคะ อันนี้ราคาเดิมเลย หกสิบห้า บาทนะคะ ราคาเดิมเลย ไล่ของในร้านที่มีสีน้ำเงินหน่อยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ไล่นะ เพราะว่ามันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ยัง ยังมาไม่ครบด้วยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ชื่อเหมย อ๋อ น้องเหมย โอ้โห พี่ก็คิดว่าใคร คิดว่าลูกค้าใหม่หรือเปล่านะ อะไรอย่างงี้ น้องเหมย สวัสดีค่ะ บันผอมมาก บันไหนอะ มันผอมมาก ใช่ คือมันจะมีตำหนิกดทับบ้างนะ อันนี้ของพี่มันจะมีตำหนิกดทับบ้าง พี่ก็เลยเอามาแบบ เอามาเล่นเอง แต่ว่าบางชิ้นก็คือตัวฟูมากค่ะ ตัวฟูมากเลย บีบขนมปังป๊อป ได้เลยได้เลย ขนมปังป๊อปอ่ะ พี่จะขายเป็น เป็นเซตนะคะ เซต เซตหนึ่งไม่แพงหรอก ก็ร้อยกว่าบาท เซตหนึ่งก็ได้สาม สามสีแบบนี้ เดี๋ยวหาลายชัดๆให้ดู นี่เซตหนึ่งได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือไม่มีใครขายนะ ไม่มีใครขายนะ ไม่เคยดูพี่ค่ะ ลูกค้าใหม่อ่ะ อ๋อ อ้าว คืออะไรอะ <laughs> คืออะไรอะ น้องตูน น้องตูนคือลูกค้าใหม่ใช่ไหม โอเคค่ะ มีของใหม่อีกไหมคะ มีค่ะ จะมีเป็นพวกกระต่ายไอบูมคือเยอะ มีเยอะเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวของมาพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวของมาพรุ่งนี้ โอเค อันนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอดู เอ่อ ขอรีวิวป๊อปก่อนนะคะ อืม อันเนี้ยจะเป็นหนึ่งเซตนะคะ จะเป็นหนึ่งเซตเลย ก็จะมีเป็นกล้วย เป็นแตงโมนะคะ เป็นสับปะรดนะ จะให้ดูเนื้อ เนื้อคือดีมากๆ ทุกคนแนะนำมากๆ นี่ คือเนื้อดีมากๆนะคะ อันนี้คือไม่มีร้านไหนขายแล้วนะคะ เป็นของป๊อปแบบนี้ไม่มีร้านไหนขายแล้ว มีร้านพี่ร้านเดียวเนาะ น้องเป็นมือหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีแค่สี่เซตเท่านั้นนะคะ สี่เซตเท่านั้น อาจจะขายแยกแค่หนึ่งเซตนะคะ ขายแยกแค่หนึ่งเซต ก็ใครเล็งลายไหนไว้ก็มาดูไว้นะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมโอนก็คือโอนมาได้เลยนะ จะขายแยกแค่หนึ่งเซต เห็นไหม ความนุ่ม slow คือนุ่ม slow มากๆนะคะ ลายแตงโมก็คือน่ารักนะ ใครเล็งลายไหนไว้ก็มาได้เลยนะ อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ แล้วก็แท็กมีแท็กมี ball chain นะคะ โอเค ชิ้นไม่เกิน ชิ้นไม่เกินหกสิบ อืม ชิ้นละไม่เกินหกสิบค่ะ กักราคาแกะเท่าไหร่คะ ราคาแกะเหรอ รีวิวของทั้งร้านหน่อย ตอนนี้ยังไม่รีวิวนะน้องเกด น้องเกดสวัสดีค่ะ ราคาแกะ อืม เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ พี่ไม่รู้จริงๆ พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อนัทค่ะ พี่เห็นเม้นหนูไหม น้องเมเปิลเม้นมาใหม่ค่ะ เม้นมาใหม่หน่อยไม่เห็นนะ เออ โอเค ก็บีบให้แล้วนะ น้องเมเปิลที่น้องเมเปิลบอกให้บีบใช่ไหม บีบให้แล้วนะ เนื้อดีนุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่ แล้วก็ลายน่ารักด้วยนะ แล้วก็ rare มากๆนะคะ rare แบบโคตรจะ rare เลยนะ มีแค่สี่เซตนะ น้องเมเปิลมาตามได้ มีแค่สี่เซตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นางเงือกอะเหลือแค่สองชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือสองชิ้นสุดท้าย ก็ใครอยากเอาก็มาเอาได้เลย อ๋อ แล้วก็ตอนแรกจะรีวิวอันนี้ ตอนแรกจะรีวิวเต่า น้องเต่านะคะ จะเป็น ของที่แบบ rare นะ แต่ว่าน้องจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ขอเป็นเทียบมือหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าแพ็กเกจน้องอะมันเปิดเว้ย มันก็เลยหลุดออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะมารีวิวตามความจริงให้แล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องเป็นของเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าของเรื่อยๆล็อตนี้คือพี่มีเยอะมาก มีทั้งขาไก่ มีทั้ง อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อันนี้ เป็นของเรื่อยๆเป็นเต่า ก็น่าจะไม่เกินหกสิบบาทเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่ม slow มากๆ แต่ว่าแพ็กเกจน้องปิดไม่ได้นะ แต่ว่าน้องเป็นมือหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ น้องสมองบุบ น้องสมองบุบนะ แล้วก็จะมีเป็น น้องหมาของแบรนด์โวลนะคะ อันนี้แบรนด์โวลแหละเนาะ นี่แบรนด์พวกนี้คือเนื้อดีมากนะคะ อยากจะแบบแนะนำมากๆเลย มีน้องหมาตัวนี้หนึ่งตัว นะคะ มีน้องหมากับน้องเต่าอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นนะ เดี๋ยวขอไล่เม้นหน่อยนะคะ เงินหมดแล้วไงอยากสั่งอีกมาสั่งเลยค่ะ มาสั่งเลยน้องแอม ราคาแพงที่สุดในร้าน ถ้าแพงที่สุดในร้านตอนนี้ใช่ไหม ชิ้นไหนอะ ไม่รู้อะ ร้านพี่แบบไม่ค่อยเน้นขายของแพง อันนี้มั้ง เออไม่ใช่ อันนี้มั้งหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อืม รีวิวขาไก่หน่อยได้เลย ขาไก่จะมีสอง สองสี สีนี้คือสวยมากๆนะคะ เป็น ให้ให้ดู texture น้อง คือไล่สีสวยมากนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่ม slow slow แบบ slow มากๆนะคะ อันนี้เป็นของเลยเลยแท้ แล้วก็จะมีเป็น ขาไก่สีนี้ สีนี้ก็สวยเหมือนกัน สีนี้ก็ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ มีสองสีนี้เนาะ นี่เลยมีสองสี มีเป็นสีโทน อันนี้เขาเรียกว่าสีโทนแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นสีรุ้งนะคะ เออ อันนี้คือลง Shopee อะไรให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครแบบรอลง YouTube ไม่ไหวก็ไปสั่งใน Shopee ได้นะคะ รีวิวสกุชชี่ที่แพงที่สุดในร้าน มันไม่มีชิ้นไหนแพงกว่ากันเลยอะ อืม จะรีวิวยังไงดีอะ แพงที่สุดในร้านมันไม่มีอะ <laughs> แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นคัพเค้กคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ อันนี้เนื้อดีมาก นุ่ม slow มากๆ เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ เห็นไหมคาเฟ่ดีเอ็นมีสองสี มีเป็นสี สีฟ้าแบบนี้ กับสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน มีเต็มตะกร้านี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์มีตำหนินะทุกคน ขอคนแบบไม่ซีเรียสนะคะ โอเค มีประมาณนี้แหละ แล้วก็อาจจะมาขายน้อง robot อันนั้นให้นะคะ แต่ว่า robot อาจจะแพงหน่อยนะทุกคน อาจจะแพง แพงหน่อย อันนี้เป็น robot ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากให้เทียบกับขาไก่ ขาไก่ยังแบบ อืม ยังดูเล็กกว่าเลยเห็นปะ robot คือใหญ่มากๆนะคะ อันนี้จะขายแพงหน่อย หรือไม่ก็อาจจะ ไม่ขาย นี่เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ นี่นะดีมากๆนะคะ คือน้องสามารถตั้งได้นะทุกคน ตั้งได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องออม สวัสดีค่ะ อยากซื้อแต่ว่าไม่มีแอป Shopee โหลดได้เลย โหลดได้เลย ขาไก่สีรุ้งกี่บาทคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ขาไก่สีรุ้งหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครอยากเห็นหน้าพี่ก็ไปดูใน ไอ จี นะคะ ใน ไอ จี ไปติดตาม ไอ จี พี่ได้เลยนะ ใครไม่เล่น ไอ จี ก็อดนะคะ แต่ว่าถ้าใครเล่น ไอ จี ก็จะเห็นหน้าพี่อยู่ค่อนข้างบ่อย
กูขำ
โอเค แล้วก็จะมีอะไรอีก ก็มีประมาณเท่านี้ แล้ว แล้วก็แบบของยังไม่เข้านะคะ ของยังไม่เข้าเยอะอยู่เหมือนกัน อืม ทำไมถูกจัง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถูกจังนะคะ อันนี้ก็คือโรบอทน่าจะ น่าจะขายหรืออาจจะไม่ขายก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะ แต่ว่าน้องนุ่มสโลว์แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยนะ อืม แล้วก็อันนี้ขาไก่อันนี้คือแนะนำมากเลยนะ สวยมากๆนะคะ มีสองแบบ มีสีรุ้งกับสีธรรมดาตรงนู้น แล้วก็มีหัวหอม หัวหอมอะทุกคนอย่าไปกลัวกลิ่นน้องนะ กลิ่นน้องไม่ได้แบบ อืม ไม่ได้ ไม่ได้แย่อะ บีบหมี หมีไหน หมีไหนน้องโฟก ไหนหมีวะ หมีอันไหน หมีอันนี้เหรอ อันนี้เรียกว่าหมีเหรอ แต่ว่าพี่เรียกหมาวะ <coughs> อ่ะ ถ้าใช่ก็บอกพี่นะว่าใช่ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็อันไหน อันนี้คือโรงงานเดียวกันกับพูนิมารุนะคะ แล้วดู texture น้องนี่ texture น้องดีมากนะคะ อ่า โอเค อืม อยากให้พี่เอาแพนเค้กมาขาย แพนเค้ก แพนเค้กแบบไหน หมีอันไหนอะน้องโฟก หมีไอบูมเหรอคะ หมีไอบูมหรือเปล่า หมีไอบูมใช่ไหม ถ้าหมีไอบูม อันนี้ใครอยากให้พี่เอามาขายไหม ใครแบบตามหาอยู่ หรือใครสนใจอยู่ไหม อันเนี้ย มีใครอยากให้พี่เอามาขายปะ ถ้ามีใครอยากให้พี่เอามาขายก็บอกพี่ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปตามหาซื้อมาแบบเยอะๆ แล้วก็เปิดขายทีเดียวนะคะ นี่อันนี้คือของพี่เองนะ พี่เก็บครบแล้วสามสี เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เป็นของแรนะคะ ที่สะสม ใครอยากได้ก็มาบอกได้ มีสีชมพูเป็นของหมีไอบูมใช่ไหม ใช่ไหมน้องโฟก บอกแบรนด์ไหมพี่หน่อย พี่จะได้ ไอ้นี่ พรุ่งนี้ไลฟ์สดไหมคะ ไม่แน่ใจเลยค่ะ อยากได้มาก น้องออมอยากได้ใช่ไหม เออ พี่ก็ว่าจะเอามาขาย พี่ก็ว่าจะเอามาขายนะคะ เพราะว่าพี่ก็สนใจเหมือนกัน คืออยากได้แบบสภาพดีๆ ไม่ใช่งับหมีไหนอะ อันนี้เหรอ มีหมีด้วยเหรอวะ เค้กหมีโอลิเกอร์หรือเปล่า อันนี้ ไหน หมีอันไหนวะ เค้กหมีโอลิเกอร์ หรือว่าเค้กหมีแบรนด์ น้องน้องโฟกบอกแบรนด์มาหน่อย ถ้าจำแบรนด์ไม่ได้บอกราคามาเดี๋ยวพี่จะได้แบบ อืมอืมอะไรอย่างงี้ พรุ่งนี้ไลฟ์สดอีกไหมน้องมิลาชวนเล่น ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาไลฟ์ไหมนะคะ ไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่า พรุ่งนี้ของเข้าก็อาจจะลงคลิป ชื่อจีจี้โอเคค่ะ เออน้องจีจี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ พรุ่งนี้ของมาก็อาจจะมาทำคลิปลงแล้วก็อาจจะมาไลฟ์นิดหน่อย ไลฟ์ดูของ เพราะว่าไม่รู้จะไลฟ์ไหมนะคะ โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะคะ หิวข้าวอยากไปกินข้าวมากตอนนี้ อันนี้นุ่มๆมากๆนะคะ นุ่มแบบนุ่มจริงๆ แต่ว่าน้องก็อาจจะมีแบบตำหนิกดทับแหละ อันนี้ราคาเดิมเลย หกสิบห้าบาทนะคะ มีเยอะมาก ลงพรุ่งนี้ค่ะ น่าจะลงพรุ่งนี้ตอนเย็นส่งแล้วก็จะลงให้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายค่ะ